สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
ที่ประชุมวุฒิสภาซึ่งมีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเป็นประธานในการประชุมวุฒิสภาครั้งที่ 19 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 โดยที่ประชุมได้พิจารณาวาระเรื่องด่วนคือให้ความเห็นชอบพลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติตามมาตรา 14 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพุทธศักราช 2561 ด้วยคะแนนเสียงให้ความเห็นชอบ 80 คะแนนไม่ให้ความเห็นชอบ 88 คะแนนไม่ออกเสียง 30 คะแนน ผลการออกเสียงลงคะแนนปรากฏว่าพลตำรวจโทธิติแสงสว่างได้รับความเห็นชอบด้วยคะแนนเสียงน้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภาคือ 125 คะแนนจึงถือเป็นผู้ไม่ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาให้ดำรงตำแหน่งกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พลตำรวจโทธิติแสงสว่างปัจจุบันมีอายุ 58 ปีจบการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตโรงเรียนนายร้อยตำรวจปี 2529 และจบการศึกษารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตปี 2544 ซึ่งประสบการณ์การทำงานที่ผ่านมาเคยดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองตรวจราชการ 3 สำนักงานจเรตำรวจระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2556 ถึง 30 กันยายน 2557 ผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2557 ถึง 29 ตุลาคม 2558 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 30 กันยายน 2565 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจนครบาล